ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ามาพบกับคุณครูเบียร์นะคะกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะกันเหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทบทวนในเรื่องของพืชและส่วนต่างๆของพืชนะคะครูเบียร์ทบทวนจากในหนังสือในหน้า แปดสิบ นะคะหน้าที่และส่วนต่างๆของพืชนะคะ จากที่เรียนมาแล้วเนี่ยพืชเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะโดยครูเบียร์ขยายหน่อย จากที่เรียนมาแล้วนะคะพืชเนี่ย
เบียร์คะหน้าที่เท่าไหร่อะ
เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้แต่สร้างอาหารเองได้นะคะพืชก็จะประกอบไปด้วยรากลำต้นใบดอกผลนะคะอันนี้ก็คือทบทวนแต่ละ ส่วนประกอบต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะนะคะ แตกต่างกัน และมีหน้าที่แตกต่างกันในหน้า หกสิบหก นะคะในแบบฝึกหัดที่เราทำไปแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีดอกดอกเนี่ยทำหน้าที่สืบพันธุ์นะคะใบนะคะทำหน้าที่คายออกซิเจนนะคะแล้วก็มีการสร้างอาหาร ลำต้นนะคะมีการลำเลียงน้ำและอาหารค่ะส่วนรากนะคะก็จะมีหน้าที่ดูดซึมนะคะ อาสารอาหารและน้ำในลำต้นเนี่ยจะมีสองท่อนะคะด้วยกันคือท่อลำเลียงน้ำท่อลำเลียงน้ำเราเรียกว่าไซเลมส่วนท่อลำเลียงอาหารเราเรียกว่าโฟเอมนั่นเองค่ะเรามาดูในหน้า หกสิบเจ็ด นะคะหน้า หกสิบเจ็ด ส่วนต่างๆของพืชนะคะของพืชดอกมีหน้าที่อะไรกันบ้างอ่ะดูแบบฝึกหัดหน้า หกสิบเจ็ด พร้อมๆกันเลย สักครู่นะคะ อ่าหน้า หกสิบเจ็ด นะคะส่วนต่างๆของพืชมีอะไรบ้างนะคะส่วนต่างๆของพืชดอกเนี่ยก็จะมีนะคะ ราก รากนะคะอ่าลำต้น ใบ และที่ขาดไม่ได้ก็คืออะไรคะเขาบอกว่าพืชดอกก็ต้องมี
ดอก
อ่ามีดอกนะคะมีดอกอ่าก็จะมีรากลำต้นใบพืชดอกนะคะโดยหน้าที่นะคะ โดยหน้าที่นะคะรากก่อนเลย รากนะคะทำหน้าที่ ดูดซึมนะคะ แร่ธาตุ หรือธาตุอาหารเนี่ยและน้ำนะคะ และน้ำส่วนลำต้นนะคะลำต้นเนี่ยก็จะลำเลียง อา อาหารนะคะกับ น้ำโดย ภายในนะคะภายในลำต้น จะมีท่อลำเลียงนะคะภายในลำต้นเนี่ยเขาก็จะมีท่อลำเลียงนะคะซึ่งท่อลำเลียงน้ำเราจะเรียกว่าไซเลมนะคะ ท่อลำเลียงน้ำนะคะ เรียก ไซเลม ส่วนนะคะ ท่อลำเลียง ลำเลียงอาหารนะคะเราเรียกว่า โฟลเอม อ่านะคะได้สองคำและวันนี้นะคะก็คือไซเลมกับโฟลเอมไซเลมและโฟลเอมเนี่ยเป็นท่อลำเลียงน้ำกับท่อลำเลียงอาหารนะคะซึ่งนะคะถ้าเป็นท่อลำเลียงอาหารเราจะเรียกว่าโฟลเอมแต่ถ้าเป็นท่อลำเลียงน้ำเรียกว่าไซเลมนั่นเองนะคะได้สองคำแล้วนะ ก็ ใบ ใบนะคะมีหน้าที่สร้างอาหารเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการสังเคราะห์แสงและดอกนะคะมีหน้าที่สืบพันธุ์ ดอกเนี่ยมีหน้าที่สืบพันธุ์นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ดอกเนี่ยหน้าที่สืบพันธุ์เขาสืบพันธุ์กันอย่างไรและเกี่ยวอะไรกับการล่อแมลงนะคะให้มาดูน้ำหวานแค่ล่อแมลงหนุนน้ำหวานแล้วสืบพันธุ์ได้อย่างไรเราจะได้เรียนในบทนี้นะคะ เพราะเหตุใดนะคะกาบหอยแครงจึงต้องดักแมลงนะคะ เพราะบริเวณต้นกาบหอยแครงเนี่ยอาศัยอยู่นั้นนะคะ ดินอาจจะขาดธาตุอาหารบางชนิดนะคะ ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตทำให้ต้นกาบหอยแครงเนี่ยต้องหาธาตุอาหารจากแหล่งที่อื่น นั่นคือการย่อยสลายแมลงนะคะ เราจะเห็นว่าถ้าบางครั้งเนี่ยต้นกาบหอยแครงถ้าเราเอาไปปลูกไปเลี้ยงดีๆนะนะคะ มัน มีการเจริญเติบโตที่ดีเนี่ยมันอาจจะไม่งับแมลงก็ได้นะคะ แต่หากมันใกล้จะตายแล้วมันไม่มีอะไรจะกินแล้วนะคะ มันก็ต้องเอาแมลงนี่แหละมาช่วยในการเจริญเติบโตนะคะ เพราะนะคะบริเวณต้นกาบหอยแครงนะคะ มีการเจริญเติบโตเนี่ยไม่เพียงพอจึงทำให้นะคะต้นกาบหอยแครงต้องกินแมลงเข้าไปนะคะ เห็นไหมว่ามันกินแมลงย่อยแมลงแต่เขาก็ยังจัดอยู่ในกลุ่มพืช เพราะว่าคำว่าพืชนั่นหมายความว่ามีการนะคะสร้างอาหารเองได้ หากไม่มีแมลงต้นกาบหอยแครงก็อยู่ได้ค่ะ โดยการสังเคราะห์แสง แต่ถ้านะคะถ้าเป็นสัตว์เนี่ยหากไม่มีอาหารเนี่ยสร้างอาหารเองไม่ได้นะ อยู่เฉยๆจะอิ่มเลยไม่ได้นะคะ
ขอแคปก่อนค่ะ
อ่าเพราะบริเวณต้นกาบหอยแครงมีธาตุอาหารไม่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตนะคะ เลยต้องมี อ่าโดยต้องมีการหุบนะคะ เข้าหากัน เรียบร้อยยังคะ
ยังค่ะ
ใกล้จะเสร็จอันที่หนึ่งแล้วค่ะจะเข้าอันที่สองแล้วค่ะ
อ่า อ่ะครูเบียร์ให้เวลาสองนาทีพอนะคะ เราจะได้ไปดูนะคะ การทดลองในเรื่องของอ่ารากลำต้นทำหน้าที่อย่างไรนะคะ เดี๋ยวครูเบียร์มีวิดีโอสั้นๆ ครูเบียร์สแกนวิดีโอก่อน
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวเราสักครู่นะลูก อ่ามีใครยังไม่เสร็จไหมเอ่ย
บรรทัดสุดท้ายแล้วครับ
อ่าอ่าเร็ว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  เดี๋ยวเราจะได้
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
อ่ะแคปไว้ก่อนแคปไว้ก่อน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะคะ มา ในหน้าถัดมานะคะอ่ะ ในหน้าถัดมาค่ะในหน้าถัดมา หน้านี้แคปไว้ก่อนได้เลยนะคะในหน้าถัดมาค่ะเด็กๆหน้าถัดมาค่ะกิจกรรม หนึ่งจุดหนึ่ง รากและลำต้นของพืชทำหน้าที่อะไรให้นักเรียนดูในหนังสือหน้า แปดสิบสอง ค่ะ ให้นักเรียนนะคะดูในหนังสือ ค่ะ
แท็บแท็บไว้หน้าครูพิจารณาครับผมจะแท็บ
อ่ะอ่ะแท็บก่อน อ่ะใครที่เสร็จแล้วนะคะดูจากในหนังสือหน้า แปดสิบสอง ตรงคิดเป็นทำเป็นนะคะตรงคิดเป็นทำเป็นนะคะใครที่เสร็จหน้านี้แล้วนะคะตรงกิจกรรมคิดเป็นทำเป็นค่ะ
โอมปิดไม้
โอเคนะคะน่าจะแคปแล้วนะครูเบียร์ข้ามนะคะข้ามไปหน้าถัดมาเลยนะคะ กิจกรรมนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง ให้นักเรียนลอกในหน้า แปดสิบสอง นะคะตรงคิดเป็นทำเป็นตรงนี้เลยนะคะเขามีคำว่าทำกิจกรรมนี้เพื่อให้แล้วนะคะหนูก็เขียนต่อได้เลยนะคะหนูเขียนต่อได้เลยตรงนี้นะคะเอามาใส่ กิจกรรมนี้เลยเพื่อสังเกตบรรยายลักษณะหน้าที่ของรากและลำต้นของพืชดอกอ่ะเขียนลงไปเลยค่ะ
หนูไม่มีหนังสือค่ะ
อ่ะหนูไม่มีหนังสือหนูสามารถ หนูสามารถดูบนหน้าจอได้เลยค่ะในหน้า แปดสิบสอง
ตัวมันเล็กผมมองไม่เห็น
หนูไม่ได้มาซื้อหนังสือเหรอลูกไม่ได้มาเอาหนังสือเหรอ
วันนั้นหนูไปเอาแล้วค่ะ หนูจะบอกครูอยู่ค่ะแต่ หนูรีบกลับเพราะอาต้องไปทำธุระต่อ
อ๋อ นะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะทำกิจกรรมมีคำว่าเพื่อแล้วหนูไม่ต้องเขียนนะคะหนูเขียนตั้งแต่คำว่าสังเกตเลยตรงนี้ไม่ต้องเขียนครูเบียร์ขีดทิ้งไป
หน้าที่เท่าไหร่คะ
ดูบนอ่าไอ้นี่เลยค่ะดูบน ดูบนจอเลยลูก
บนสไลด์ครูเลย
ใช่ใช่อ่ะสังเกตบรรยายนะคะลักษณะและหน้าที่ของรากและลำต้นของพืชดอก
เขียนลงในทำกิจกรรมเพื่อใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
เสร็จแล้วครับ
หรือยังเอ่ย นักเรียนมองเห็นหน้าจอหน้าจอยังคะ
เห็นแล้ว
โอเคนะคะ
เดี๋ยวต้องส่งตาม
อ่ะลักษณะนะคะของรากรากเมื่อสักครู่ก่อนนำไปแช่น้ำสีแดงเนี่ย ลักษณะสีอะไรคะ รากมีสีอะไร ก่อนเอาไปแช่
เหลือง
อ่าสีขาวนะคะออกเหลืองๆหน่อย เป็นเส้นยาวไหมคะ เป็นเส้นไหมหรือเป็นฝอยๆอ่าเป็นเส้นยาว
เส้นยาว
สีขาวนะคะ เป็นเส้นยาวอ่าแสดงว่ามีความสังเกตแล้วนะคะ ที่โคนที่โคนเอ่อรากเนี่ยใหญ่หรือเล็กกว่าปลายคะ โคนรากคือต้นรากติดกับต้นมันใหญ่หรือเล็กกว่าปลาย
ใหญ่ครับ
อ่าโคนรากนะคะ ใหญ่
ใหญ่
กว่าปลายราก อ่าโคนรากเนี่ย พอสิ่งที่เกิดขึ้นเขาเอาไปแช่จากรากสีขาวค่ะกลายเป็นสีอะไรคะ กลายเป็นสีอะไรเอ่ย พอไปแช่
เป็นสี
เขาไปแช่รากกลายเป็นสี
สีแดง
อ่าสีแดงนะคะ รากสีแดง พอเอาไปแช่เนี่ยรากก็กลายเป็นสีแดงทันทีเลยเพราะว่าไปแช่ในน้ำแดงนะคะอ่ะมาดูลำต้นนะคะลักษณะลำต้นของต้นเทียนนะคะ กลมนะคะลักษณะในกลมตรง สีเขียว มีกิ่ง กลมตรงสีเขียวมีกิ่งนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นกับลำต้นของต้นเทียนนะคะเมื่อแช่ในน้ำแดงนะคะลำต้น ข้างในก็จะเป็นสีแดง จะเห็นเส้นสีแดงนะคะตามแนวของลำต้น ดังนั้นลำต้นเนี่ยเขาไม่ได้สีแดงทั้งหมดนะคะ แต่ว่าเราก็จะเห็นขอบๆเนี่ยมีสีแดง ดังนั้นสีแดงบริเวณนั้นนะคะ เขาเรียกว่า ท่อลำเลียงน้ำและท่อลำเลียงอาหารนะคะ ซึ่งลักษณะของพืชแต่ละชนิดเนี่ยเขาจะมีท่อลำเลียงน้ำและอาหารเนี่ยไม่เหมือนกันบางเอ่อบางชนิดก็อาจจะมีทั่วลำต้นเลย แต่บางชนิดก็อาจจะมีเพียงแค่ขอบขอบนั่นเอง
ปิดไมค์ด้วย กวนคนอื่น
ครูเบียร์ครับเสร็จแล้วครับ
โอเค
แล้วก็ขนมขึ้นมาให้
โอเคนะคะ หน้าถัดมาค่ะในหน้าหกสิบเก้า ในหน้าหกสิบเก้าค่ะ
ยังไม่เสร็จนะ
อ่ายังไม่เสร็จค่ะครูเบียร์รอค่ะ แต่วันนี้เราจะทำถึงแค่ในหน้าหกสิบเก้านะคะ ก่อนไปทานข้าว เราจะทำถึงแค่ในหน้าหกสิบเก้านะคะ โอเคนะคะ ในหน้าถัดมาหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ ในหน้าสุดท้ายในหน้า หกสิบเก้า ของคาบนี้นะคะ ผลการสังเกตที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับรากลำต้นของต้นเทียนหลังการแช่น้ำแดงเป็นเวลา สามสิบ นาที และ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ผลการสังเกตนะคะของต้นเทียน ช่องนี้นะคะ น้ำสีเข้าสู่รากพืช รากและลำต้นนะคะ มีเส้นสีแดงอ่ะ น้ำสี
ครูเบียร์เขาเขียนใส่ในกรอบเลย
ใช่ค่ะ
ด้านนี้ครูวาดรูปใช่ไหม
เขียนค่ะ เขียนไม่วาดรูปค่ะ
อ๋อค่ะ ครูเบียร์เขียนผิดอันหรือเปล่า
คำไหนผิดคะ
ข้างล่างค่ะแรกอะค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ รากและลำต้นเป็นสีแดงอยู่ภายในนะคะ แบงค์ทันไหมคะ แบงค์ทันหรือเปล่าลูก ทันไหม แบงค์ทันหรือเปล่า ไม่ทันเหรอ เดี๋ยวค่อยๆเขียนนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปดูคลิปย้อนหลังดูได้เนาะอ่าทำพอพออะไรนะครับ แต่แคปไว้แล้วใช่ไหมอ๋ออ่ะส่วนต่างๆของต้นเทียมนะคะ เมื่อตัดตามยาว มีเส้นสีแดง นะคะ เมื่อตัดตามขวางจะมีสีแดงติดเป็นกลุ่มบริเวณกลางรากนะคะ สุดท้ายลำต้นนะคะ เมื่อตัดตามขวาง นี่เส้น โดมปิดไมค์หน่อยค่ะ
ปิดไมค์หน่อย
ครูครับมีลิงก่อนหนูตัวนึง มีลิงก่อนหนูตัวนึง
มีสีแดงอยู่ขอบลำต้น โอเคนะคะ ลักษณะการตัดนะคะของลำต้นนะคะ หากตัดเฉียงจะเห็นว่าจะมีกลุ่มสีแดงนะคะ เรียงกันอยู่นะคะ เป็นวงของลำต้น ลำต้นนะคะ รอบลำต้นเลยนะคะ พอตัดตามขวางเนี่ยจะเห็นว่าเป็นกลุ่ม แต่ถ้าตัดตามยาวจะเห็นเป็นเส้นสีแดงเนี่ยอยู่ขอบขอบดังนั้นเลยบอกได้ว่าลักษณะของต้นเทียนนี้นะคะ มี ท่อลำเลียงน้ำและลำเลียงอาหารอยู่ข้างๆของลำต้นนั่นเองค่ะ ทำให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าใครเสร็จแล้วนะคะ ใครเสร็จแล้วครูเบียร์อนุญาตให้หนูออกนะคะ ไปทานข้าวได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลานะคะ สวัสดีค่ะ